อ่ะไปไงต่อ
กดดู ดูนะดูยังไงวะ รีรีเสียงไงอ๋อนี่
เสียงไง
อะไรก็เล่นเลย new game เล่นเลย
อ่ะฮะ new game
new game เออ
เดินไงเนี่ย
normal เลยเลย ไม่มันเรียกโหมดได้แต่มึงมีแค่ มึงก็มีแค่ normal แหละเริ่มต้นอะ
อ๋อ
เริ่มเริ่ม
คลาสสิกว่ะ
เริ่มเริ่มต้นไงเริ่มว่าแบบมึงจะเริ่มต้นยังไง
แล้วกูต้องเลือกเหรอ่ะ
เลือกไม่ เออแต่มึงเลือกไม่ได้แล้วเนี่ยคลาสสิกมันก็ นะมันมึงยังไม่ปลดไงนะ ก็เล่น normal คลาสสิกไปก่อน
อ๋อมีแค่ดาบธนูแล้วก็โล่อ่ะสตาร์ท
แต่มีตัวโง่ๆตัวหนึ่ง
เอ้ยมุดอย่างเงี้ย
ไอ้ข้างบนเห็นไหมข้างบนที่เหมือนเป็น ดี เอ็น เอ
เนี่ย
กดเออกดมันจะอัพได้มันคืออัพสกิลใช่ใช้ตังตังคือซ้ายบนตังคือมีสิบบาทใช่ไหมซ้ายบน
mutation เฮ้ย ตังคืนนี่เหรอสิบบาท
เออ
อันนี้คือจำนวนคน
อัพเลือด
ไอ้สีแดงแดง
เออมันพอพอมึงเดิน map อะ จำนวนคนสี่เห็นไหม
อ่า
มันจะอาหารสี่สิบอาหารไอ้สีส้มคือสี่สิบ
อ่า
พอมึงเดินเดินทีหนึ่งคนหนึ่งกินหนึ่ง
เดินเดินยังไงวะ
เดินเนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอเราเราเลือกตัวนี้แล้วก็คลิกขวาคลิกซ้ายใช่ปะ
ก็ข้างบนเห็นปะ ไม่ใช่ไอ้นั่นมันไอ้นั่น position อันนี้คือเลือก position เดินเปลี่ยน
อ๋อ
map คือด้าน
อ๋อเดินเปลี่ยน
คือข้างบน
map เดินเปลี่ยน map
เออ
อ่า
มันจะใช้ ก็ใช้สี่คนก็กินสี่คนแล้วก็ เห็นหัวกะโหลกไหมไอ้ตรงใน map พื้นพื้น map อะ ที่มันกะโหลกกันนะ
อ่านี่
ข้างบนอะ มึงเอาคนไป sacrifice แล้วได้ food ได้
อ๋อเอาคนไปย่อยไปฆ่าเราได้ได้ได้เป็น
เออ
food
เออเป็นถ้าเป็นกูกูจะเอาไอ้คนที่ไม่มีอาวุธแบบย่อยแม่งเลย
เนี่ยนะเอานี่มันไม่ใช่จอมเวทเหรอ
เออ ไม่มันไม่มีอะไรมันแถมมาให้
<laughs> damage ยี่สิบ
ไม่แต่มันใส่อาวุธไอ้ตัวเปล่าๆเนี่ย เราต้องหาอาวุธให้มันใส่มันก็ใส่ได้เข้าใจปะ
มูเมน
หาของให้มันใส่ให้มัน
แต่ว่า แต่ว่า food เรายังมีอยู่นี่เราไม่ต้องย่อยถูกไหม
แต่ ไม่มัน เออเออเออเล่นอย่างนั้นก็ได้เล่นตามมึงกันเดี๋ยวมึงก็เดี๋ยวมันเดี๋ยวมึงก็เรียนรู้เอง
อ่า
มันเปลืองอาหารเนี่ยเพราะเราเดินทีนึงแล้วก็เสียสี่ไงแต่ถ้าเราเอาไอ้นี่หายไปมันก็จะเสียสาม
อ๋ อย่อยย่อยเลย อ่า
มันก็จะเหลือสามคนมันก็จะกลายเป็นเสียสามแทน
อ๋อแล้วก็เลือกเก่งๆเหลือไว้
เพราะ เพราะ food มันแบบ food มันใช้ตังค์ซื้อได้ ไงคือเราต้อง ตังค์สำคัญไหมต้องเก็บตังค์ไว้เยอะๆเออ
แล้วอันเนี้ยอันเนี้ยตรงเนี้ยคืออะไร
คลาสไง
newbie
newbie คือตัวที่มึงที่มึงไม่มีอาวุธที่ย่อยไปแล้ว
ability อ๋อไอตัวเปล่า
เออเอโลก็ตัวโลมึง ถ้ามึงครบกี่ตัวมันเนี่ยหนึ่งทับสามนะ
อ๋อโล่นี่ตัวป้องกันอ่า
ถ้าครบถ้าครบสามตัวมันก็จะได้ skill โบนัสอะไรเงี้ยไอ้ตัวดาบครบสองปืนครบสองอะไรเงี้ยนะ
อ๋อหนึ่งทับสามถ้าถ้าโล่
มันก็ได้โบนัส
ถือถ้ามีโล่ในทีมสามตัวก็จะมีโบนัสแล้วมีบอกว่าวะ
เออ มีมีทอนไงเนี่ย
มีทอนเหรออ๋อจะได้ทอนมาอย่างเงี้ยเหรอ
เออ skill
อ๋อสาม
แต่ต้องเป็นต้องเป็นคนละอาวุธกันนะฮะเป็นเป็นโล่แต่คนละอันกันนะเข้าใจปะ
วิ อ่าโล่คนละอัน
โล่คนละแบบ
อันนี้ก็เหมือนกันดาบคนละอัน
ดาบคนละแบบเอออืม
ปืน อ๋อด้านล่างคือ stat ก็ดูง่ายอยู่นะ อันนี้คืออะไรย่อย
อ่าเนี่ยก็ยังไม่มีย่อยอาวุธ
แล้วเดินยังไงอ่ะ
ก็พลิกดิพลิกที่ประตู
<laughs>
แล้วมึงก็จะเจอมอน
ฮูเร
มันอธิมันตาแรกมาอธิบายมึงไงมันสอนมึง
อืม
กดกดกด
เฮ้ย
ปีกก็ได้นะขวาขวาขวาล่าง speed นะเออ
speed ได้เลยใช่ปะเริ่มต้น
ไม่ก็ speed แค่นั้นแหละ
เฮ้ยอ่อนนี่ว่า ซื้อ
เออมึงก็ซื้ออาวุธซื้อคนซื้ออาวุธ
ซื้อคน ไม่มีตังค์ซื้ออาวุธอ่ะ
ยังมีดิมีสิบเก้าบาท
อ๋อซื้อได้เลยนี่แต่ว่าเราไม่มีคนถือถูกไหม
มัน มันสอนอยู่อย่าเพิ่งมึงกดให้ตัวหนังสือมันออกไปให้หมดเลย
<laughs> ถึงเวลาที่ซื้อ New Human
อ๋อมันให้ ให้มัน มันให้ซื้อ
มันสั่งมันบังคับซื้อซื้อนี่หว่า แล้วกูต้องซื้ออันไหนอ่ะ
เออมันสอน
อ๋อซื้อ
พี่คือพ่อ
เอาเฮ้ยกู ไม่ทันมองเอาออกก่อนได้ปะ
อะไร ไม่ได้ มึงลากไปใส่ อ๋อตาแรกมันให้สอนอยู่อะก็นั่นแหละ
Buy more item and Cupid เอาไหนเดี๋ยวเอาปืนดีกว่า
ไม่ไม่ต้องซื้อแล้วเนี่ยมันพอแล้วเอาเอามึงซื้อแล้วก็ซื้อแล้ว
เอามันให้กูซื้อไหมเหรอ
อ่ะก็ ก็เมื่อกี้มันจบไปแล้วเนี่ย มันอัปเกรดทะ มันต้องมึงต้องอัปเกรดได้นะเห็นไหมขวาล่างนะอัปเกรดกี่บาทอะ อัปเกรด shop
อัปเกรด
ไม่ไปเกมมึงชี้ไปแต่มึงมึงชี้ไปแล้วอะข้างล่าง shop ใน map ว่า
เนี่ย
ไอ้ไอ้นั่น reroll ได้แล้วก็อัปเกรดไงไม่เห็นอะอ่านไม่ออกอะ
รีโลอ๋อนี่เหรอ
แล้วข้างล่างไง
อ๋อรีรีตรงนี้เหรออ๋อ
เออแล้วอัพอัปเกรดก็อัปเกรด shop shop มันเลเวลหนึ่งอยู่เห็นไหม
อยู่ไหนวะอ๋อนี่ shop เออ
มึงต้องอัปเกรด shop เออ
อ๋อนี่อัปเกรด shop เป็นตัว
เออ เออมึงดูอะไรเนี่ย
ดำดำ <laughs> กูก็ดูตรงนี้ไหนวะประตูไป shop อ่าไปนี่ปุ๊บ
แมปไอ้นี่ก็
เฮ้ยนี่ตัวแท้งวะเนี่ย
ไม่ใช่ตัวขว้าง
เนี่ยนี่คือตัวเนี้ยเอาขว้างแล้วอยู่ข้างหลังอ่า
เออ
เอ้าแล้วเลือดไม่เพิ่มเหรอวะ
ไม่เพิ่ม
มันโหดจังวะ
เดี๋ยวมีฮิวด้วยมึงจะเลือกตัวฮิวก็ได้
สู้เลย อ่อนว่ะ ไม่ต้องกินหรอกเลือดเต็ม
ไม่อาหารมันคืออาหารไม่ใช่ไม่ใช่ฮิว
อ๋ออาหารด้านบน
อืม
สามสี่สี่ จะซื้อดีไหมวะ
และไอ้ไอ้ ยังก็ได้ไม่รู้อ่ะกูจำไม่ได้แล้วมันเล่นอะไรครั้งแรกไอ้ไอ้ดู map เห็นไหมไอ้ไอ้กะโหลกคือบอส
อ่า
ก็เอาไว้เข้าทีหลังมึงเข้ามึง
เข้าหลังสุด
เออ
อ๋อถ้ากูเดินขึ้นไปกูก็เสียอาหารเดินกลับมากูก็เสียอาหารอีก
อืม
อ่าโอเคแต่ยังไงก็คุ้มกว่า
แต่มัน มันคุ้มกว่าเพราะเพราะค่ามอนมันได้ตังค์ไงเออค่ามอนได้ตังค์ได้ได้นู่นได้นี่
ข้าวมอนได้ อ่า
แล้วแต่เล่นเล่นไปตามสบายก่อนตาแรกให้มึง
เล่นกันก็ได้มันน่าจะผ่านอยู่แล้ว
เล่นตามใจ อ่ะไอ map นี้ map นี้มันจะได้ passive skill random
นี่ ดิก
ก็ไปเลยมันยังไม่ให้เลือกมึงยังไม่เลือกมันเลเวลหนึ่ง
เฮ้ย mutation ไปครับ
ซ้าย อันนี้คือ shop
บอส
อัปเกรดก่อนก็ได้อัปเกรดก็ได้นะไม่เอาอัปเกรด
สู้เลยไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ รุนเลยก็ได้หมายถึงมึงอัพ skill บ้างก็ได้นะ
เนี่ย
เอออัพเลือดไม่ใช่กู เลือดซ้ายล่างสุด
เนี่ย
เออ เลือด
all human receive บวกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เลือดเลือดเว้ย
แล้วไหน point ดูตรงไหนวะ
ได้สิบบาทไงใช้ตังค์
point เอาใช้ตังค์
ก็เลยบอกไงตังค์สำคัญมากเกมนี้
อันนี้คืออัพสำเร็จแล้ว
ใช่อัพแล้ว
กดคลิกซ้ายอย่างเดียวอ่ะ อ๋อ เอ้ยตัวกูอืด อ่อนทิบหาย
มึงมึงกดมึงขวาเมนูก่อนขวาไม่ใช่ขวาบนสุดอะ
เนี่ย
เออกดเลย option ไอ setting
อะไร setting นะ
setting
setting
setting กด setting เกมเกม เอาเอาเวโช เอช พี bar อันที่สองอะติ๊ก
อ่ะ
เออเออเอเปีย
เออดูง่ายกว่าเยอะเลย
เออ มึงอัปเกรด
ต้องซื้อไหมเนี่ย
มันกูจะอัปเกรดอะเออ
เอาเก็บบ้านเดี๋ยวา
กูเป็นกูอัปเกรดให้เต็มก่อนเลยอะ ที่เล่นอะ
อ๋อก็คือ อ๋อมีของแรโผล่ออกมานี่ว่ะอ๋อบ้านแรกมันยังไม่มีก็ใช้ตังสี่อัพอ่ะ
อืม อืม อืมอัพไปเลยอัพอัพรัว
เอ้ยเนี่ย
ฮิวเลยก็ได้เออใช่ก็ฮิวอันนี้คือตัวฮิวใช่บวกเป็นบวกคือตัวฮิว
ก็คือฮิวเลือดเหรอหรือว่าฮีโร่ฮิวออกมา
ก็ฮิว
ยายาเฉย
ก็ของไงก็เป็นตัวฮิวไง มึงก็ต้องซื้อของและคนไง
ๆอ๋อของแล้ว
มาใส่อาวุธมันคืออาวุธนี่ร้านขายอาวุธ
เอ้ยทำไงอะเอาปะเอาตัวฮิวดีปะ
เอาเด็ดแล้วแต่มึงมึงเอาเลยถ้าอยากได้เอาเลย แล้วมึง ตัวมึงเยอะไปกูว่ามึงมึงย่อย
เดี๋ยวนี่ damage แปดสิบ ตัวปลา ตัวนี้เอาดาบไปย่อยดีกว่ากูว่าอ่อน
มันก็จะไม่มีแท้งหรือเปล่า
ก็ซื้อแท้งมาอีกตัวแล้วกัน
ไม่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 ต้องงั้น
เอ้ยกูย่อยนี่ดีกว่า
เออ
ปืนแม่งดูแล้ว damage
แต่ปืนมัน combo อยู่นะปืนมึงสองอยู่นะมึงยิงเร็ว
<laughs>
อ่ะลองเล่นไปก่อนก็ได้ไม่ต้องย่อยก็ได้ตาแรกมันมันแพ้อยู่แล้วแหละ
แพ้เหรอ
อืม
เอ้ย ต้องไม่แพ้
ไอ้
แล้วกูเปลี่ยนแต่อาวุธได้ปะ
<laughs> ไม่ได้ย่อยอย่างเดียว <laughs> ไอ้
<laughs>
ย่อยอย่างเดียวย่อยเอ่อทำตามใจก่อนเดี๋ยวมึงค่อยเรียนรู้ทีหลังทำตามใจก่อน
โอ้โหที่ position มึงใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอวะ
เออ
นี่ดิ นี่ดิ เออ ดี
ไอตัวไม่แต่ไอตัวขว้างมันไม่ได้ขว้างไกลขนาดนั้นนะ
อ่า เป็นหนึ่งในแท้ง ไอ้ shop อะถ้ากูจะกลับมาเปิดอีกได้ปะ
ไม่ได้ได้แค่อาหารที่กลับมาเปิดใหม่คือได้แค่อาหาร
อะ ถ้า อ๋อ ถ้ากูกดออกไปเลยนี่ก็คือจบไม่ได้
อะไรหมายถึงถ้ามึงไปเดินออกไปเลยมันก็จบ
เออเดินออกไปก็เข้ามา
ก็ก็กลับมาไม่ได้
shop ไม่ได้
เออมันก็ต้องไปหา หาตามหน้าหน้าทางต่อแต่พอเริ่มเริ่มเริ่มด่านมันจะเป็น
อ่า
shop ให้เริ่มด่านแต่ละด่านอะเริ่มเลเวลอะเอาแล้วมึงเดินไป มึงเดินข้างล่างอะมึงจะเดิน
อ้าวกูนึกว่าต้องอ้อม
เปลืองอาหารเนี่ยอาหารมึงจะหมดแล้ว
เฮ้ย อาหารจะหมดแล้วทำไงเนี่ย
ก็คนเยอะนะมึงก็ตายนะ
เฮ้ย ดีว่ะฮิวอะ ไม่ดีกว่า
ถ้ามึงจะเล่นฮิวมึงต้องรีบฮิวต้องรีบมี ปีเยอะไปถึงมีตัว
อ่า beat the first boss ฆ่าได้แล้วโว้ย
แล้วมึงก็เลือก
ได้ achievement
เลือกขวาตัวขวาอันขวา
อันขวาคืออะไร
เออเลือกตรงนั้น
ได้ได้คนสามตัว
แล้ว มึงกดเออใช่ได้คนสามคนกดได้มันเป็น skill กดไป
อ๋อ skill กดแล้วเนี่ย
ไม่ดีหรอก
disable
เดี๋ยวเพิ่งเลย คือถ้ามึงหิวมึงมึงจะไม่หิวแค่แหละอันหนึ่ง
กะ
เนี่ยมันจะอยู่ซ้ายซ้ายล่างนะ skill มันจะอยู่ซ้ายล่าง
create สาม newbie
เออเป็น
on free
เป็นกูแค่กูจะ create สามตัวมาใช่ไหม
แล้วก็มาย่อยเหรอ่ะ
ไม่ใช่
<laughs> อ่าแล้วนี่ทำแล้วคืออะไรอ่ะ ป่องเอาลงไปอ่ะ
ก็ไปปองคือไปต่อไปต่อ
อ๋อ
ลงต่อ
อุ้ย create ได้เยอะจังวะ
แล้วก็มึงกดตรงนี้ก็ได้ถ้ามึงจะกดหมดอะมึงกดที่ข้างบนก็ได้ ไอ้ข้างบนตรงคาร์ดอะ
อ๋อเนี่ย
เออมึงกดที่ตรงนั้นอะเออกดเออแล้วมันมันก็จะ รวบทั้งหมดให้
โอ้ยนี่มัน G trick ว่ะ ไปต่อเลยนะ <laughs>
เออ
ทีมเรานี่มันตัวอะไรวะเนี่ย Tower
ไอ้เนี่ยอันนี้ก็อีเวนต์แต่ละวะแต่ละครั้งไม่เหมือนกัน
Human เขาอะ
ตอบอะไรก็ ตอบอะไรก็แล้วแต่มึงอยากตอบ
ตอบอะไรก็ได้อะ มั่วๆเลยได้ปะ
ไม่มันก็ มั่วเลยก็ได้แต่แต่มึงแต่มึงก็ต้องจำหน่อยเพราะว่าบางครั้งมันก็ได้ได้ได้นู่นได้นี่ไงหรือเสียนู่นเสียนี่
อ๋อ กดไปมั่วๆแล้วกัน
ไอ้นี่ไม่มีประโยชน์เลขสองมากดกดเอาสองอ่ะอันสองไป อืมแค่นั้นไม่มีอะไรละ
Continue
กดกดไปเลย
นี่อะไรให้กูทำอะไร Time for you to learn card
อ๋อมันสอนสอนค้าคอมโบ
combo อ๋อ card combo เปล่า
อ๋อมันให้มันบังคับให้มึงซื้อเลย
เฮ้ย ซื้ออันนี้มากิน
แล้วก็เอ่อไอ้นี่ก็คอมโบตัวขว้างมึง
นี่ก็ตัวฮิวปะอ๋อตัวขว้าง
ตัวขว้าง
ขว้างขนมปังเนี่ยนะ เดี๋ยวนะ กูรู้สึกว่าคนแม่งเยอะจังวะ
ใช่เป็นกูจะเล่นแบบสักสองสามคลาสก็พอสามคลาสอะไรอย่างเงี้ย
ทำไงอะเปลี่ยนไม่ทันแล้ว
ไม่มึงตอนนี้มึงมึงเป็นกูอ่าเลือกว่ามึงจะเอาขว้างหรือปืน
เอาปืนดีกว่า ปืนขัดตัวเอง
งั้นก็
แล้วก็ย่อย
เออ มึงไม่มีตังค์
ไอ้เหี้ยเอ้ยตังค์หมดสวยแล
ไม่ดู แล้วมึง้ซื้อซื้อไม่ดูเลยไอ้ไอ้
ว แล้วกลายเป็นคนธรรมดา
ไอ้ไอ้ไอ้ของไอ้บ้านซ้ายล่างมึงมึงของมันตกขายได้ ลากไปขาย
เดี๋ยว
เออ
อ้าว ของมัน
ไม่พออยู่ดิ
มันมีสองตัวของสองอันไม่เหรอวะ
อ่าได้ มันเจ็ดสิบห้าโหมดนี้มันเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาแล้วมึงจะซื้อปืนซ้ำมานะ
เขามีจะได้มีปืนสามตัว อ๋อ ปืนซ้ำกันนี่เอ้ย
เออมึงคำรุ่นนี้ไม่ดูเลย
กูกูไม่รู้ว่ามันเป็นปืนอันนี้ มันเนี่ย ดูตรงนี้ดิ กับตรงนี้แม่งถือไม่เหมือนกัน เย้ยทำไงเนี่ย
เออ
สู้ก่อนแล้วกันเนี่ย
แล้วก็หน้าไม้มึงเออหน้าไม้มึงก็ซ้ำเหมือนกันเลย หน้าไม้มึงก็มีถืออยู่มันเห็นโต้งเลยนะ
ไหวไหมเนี่ย เราดูแล้วกันนะ น่าจะฮิวทันอยู่
ไม่ทันหรอก
อุ้ย ตายหมดแล้ว
แต่ตอนแรกเป็นอย่างนี้แหละยิ่งบังคับมันบังคับซื้อนู่นนั่นได้ไง
<laughs>
เร็วเล่นเล่นเลยเร็วเล่นเล่นรีบเล่นไปเลยให้ให้
เดี๋ยวนะ
ให้ออกออกจาก training ก่อน
ถ้าเสียตังค์เก้าจะได้ฟูดสามสิบเจ็ดอ๋อ ได้ตรงนี้ อ่าไปต่อ
อาหารมึงยังมีอยู่เลยซื้อละ มึงมีแค่สามคน
ไม่ ยังไงก็น่าจะตายละ รีบรีบเคลียร์ตัวเอง อ้าโคตรยากเลย Start over นี่คืออะไร เล่นต่อ
เล่นใหม่เลย ข้างล่างก่อนก็ได้เพราะหนุ่มงานจะปลดล็อกอะไรหรือเปล่า
โอเค